คุณผู้ชม ลำคลองแถวบ้านดิฉันมีความเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยค่ะ วันนี้มีชาวผักตบอพยพมาจากไหนก็ไม่รู้ ดิฉันอยู่ที่นี่มานานนะคะ ไม่เคยมีแบบนี้อะค่ะ ดูสิ เต็มไปหมดเลยอะ นู่นฝูงปลาน้อยอยู่ตรงนู้นเยอะๆเนี่ย อืม เห็นไหมคะ เห็นกันไหมเอ่ย เยอะมากๆเลย จะเดินเข้าไปถ่ายใกล้ๆนางจะวิ่ง นางจะผุบหนีกันหมด ท้องฟ้าวันนี้โปร่ง มีแสงแดด มีเมฆลำไหลน้อยๆ ดูมาจากไหนก็ไม่รู้เมื่อวานนี้คลองยังโล่งสะอาดอยู่เลยอะค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทุกๆวันเลยอะ ไม่โอเลยเนาะ เขาเพิ่งมาลอกคลองไปไม่นานเท่าไหร่ก็เหมือนไม่ได้ลอกเลยแบบนี้ ลอยมาเองตามใจตัวเองเฉยเลย <laughs> ดิฉันให้ดูตามทางไปเรื่อยๆ อุ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะ วันนี้มันสกปรกมากเลยอ่ะ มากสุดๆเลยในรอบในรอบเดือนเนี่ย จะมีปลา เราจะเห็นปลา เขาก็จะผุบลงไปก่อนที่ดิฉัน มันไม่ค่อยโอเคเลยอะค่ะ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเนาะ ลอยมาเองตามใจชอบอะ ไม่ดีเลยอะ เมื่อวันก่อนคลองยังสะอาดอยู่เลย ไม่น่าจะใช่ว่ามันจะมาจากลำน้ำข้างนอก เดี๋ยววันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปชม ลำน้ำด้านนอก ตรงคลองที่มีเรือสัญจรไปมา ดิฉันเดินไปดูมันก็สะอาดนะ ในลำคลองไม่มีผักตบลอยกลางคลองไม่มีนะคะ แล้วก็ คือ ถ้ามองถึงตรงริมริมคลองมองไปสุดลูกหูลูกตาดิฉันก็ว่ามันก็ไม่น่าจะมีแบบปริมาณมากขนาดนี้ค่ะ เท่าที่ดูแล้วมันมีนอกจากผักตบมันยังมีพวกเศษอะไรก็ไม่รู้อาจจะมาจากทางฝ้าอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นนู่นทางนู้นมีคลองออกไปดิฉันยังไม่เคยเดินไปเหมือนกัน เนี่ยจริงๆแล้วทางคลองบริเวณแถบย่านเนี้ยจะมี นี่ จะเป็นแค่ปริมาณขนาดนี้นะคะ มันจะรกแค่เนี้ยเศษใบมงใบไม้หล่นใส่อะไรมา อืม วันก่อนมีดอกแก้วออกเต็มเลยวันนี้โรยหมดละ นี่ถ้าไม่เจอวันแรกอะเราก็จะไม่เจอดอกที่บานเต็มต้นสวยๆเห็นไหม วันนี้ก็เหลือหลอมแหลมละโอ้โหวันก่อนนั้นเต็มต้นไปหมดเลย ส่งท้ายปลายฝน มีฝน หมดฝนแล้วลมหนาวใกล้จะมาแล้วใบไม้ก็เริ่มผลัดไป มาถ่ายตรงบริเวณบ้านเขาต้องระมัดระวัง <laughs> ส่องแต่ดอกไม้ สวย เพื่อที่จะไม่ละเมิดสิทธิ์ส่องเข้าไปในยุ่มย่ำในบ้านคนอื่น ต้องระวังเลนส์กล้องนิดนึง ฉันพยายามจะไม่ตัดเทป <laughs> อ่าให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่ยังเหลือๆอยู่นะ ว้าว แต่ก็ยังสวยนะคะ ดอกไม้แม้หนึ่งดอกก็สวยเนาะ จะว่าไปแถบย่านนี้บางทีเขามีปลูกพืชผักสวนครัวเต็มไปหมดมีปลาน้อย <laughs> ว่ายกัน นี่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 คุณผู้ชม <laughs> เดินไปใกล้ๆเขาก็จะวิ่งเขาก็จะผุบหนีลงไปนะคะว่ายดำน้ำลงไป อืม เห็นไหมเนาะ ถ้าดิฉันขยับตัวนั่นไง <laughs> ขยับตัวนิดนึงก็ไปเลย แถวย่านนี้ก็จะมีปลูกพืชผักสวนครัว ด้วย ดิฉันยังไม่เคยปลูกพืชผักสวนครัวเลย ว่าจะทดลองปลูกนี่อันนี้ต้นมัน ออกดอก ออกออกผล ออกผล ผล เที่ยวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยอะ ถ่ายฝั่งนี้ย้อนแสงมองไม่เห็น นี่นะคุณผู้ชมเห็นไหมเอ่ย <laughs> ดิฉันเคยซื้อมาเลี้ยงลูกต้นหนึ่งนะคะ ไอ้ลูกลูกลูกหม่อนเนี่ยค่ะ เคยซื้อมาเลี้ยงต้นหนึ่งเนี่ยเลยดอก มีผลมันออกตามแซมระหว่างกิ่งนะ ถี่ขนาดนี้นะคะ ทั้งต้น แต่อันนี้คือเขามีแค่มีใบแค่ช่วงเดียวใช่ไหมคะ แต่ที่ดิฉันเคยซื้อมาเป็นต้นที่สมบูรณ์มาก แต่เสียดายตอนนั้นเนี่ยอยู่อพาร์ตเมนต์ ซึ่งมันไม่มีแดดให้เขาได้ ได้ใช้ ในการบำรุงลำต้นเขาในทุกๆวัน เขาก็เลย เขาก็เลยให้เขาเอาไปให้ลูกสาวเอาไปให้ ที่อื่นปลูกแทน แต่เสียดายมากเลย สวยมากเลย เห็นลูกๆ ลูกมันเป็นแดงๆ เหมือนพวงองุ่นน้อยๆนะคะ ให้เต็มไปหมดเลย มันทำให้ลำต้นไม่ที่ไม่มีดอก ไม่มีดอกไม้สวยๆ ก็เหมือนดอกมีดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลย อันนี้แอบมีดอกแก้วที่สมบูรณ์แบบอยู่ดอกนึงด้วย <laughs> ว้าว ดูดูดู